วันนี้มาพบหมอจอยค่ะ เรามาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเม็ดสีนะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าฉันมีฝ้ากระที่รักษายังไงก็ไม่หายสักที หรือฉันเนี่ยมีปัญหาหน้าหมองคล้ำนะคะ ที่รู้สึกว่าไปเลเซอร์มาแล้วเนี่ยอยู่ๆหน้าก็บางลง หรือว่ารักษาด้วยวิธีการฉีดเนี่ยมันเจ็บนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเขียวช้ำและไม่สะดวกที่จะพักหน้านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะ หมอจึงนำเข้าตัวเครื่องเลเซอร์ที่ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเทคโนโลยีกำจัดเม็ดสีที่ดีที่สุดในตอนนี้ และพูดเลยว่านะคะ เห็นผลภายใน สาม ครั้งแรกเลยนะคะ คนที่มีเม็ดสีเช่นรอยดำ รอยฝ้ากระนะคะ หน้าหมองคล้ำ หลังจากที่ได้ทำตัว pico เลเซอร์ ตัวนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเม็ดสีค่อยๆจางลงนะคะ หน้าจะค่อยๆใสขึ้นภายใน สาม ครั้งเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ทำการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ย้ำเลยว่าตัวนี้เนี่ย เป็นเลเซอร์ที่ไม่ได้แค่กำจัดเม็ดสีนะ น้อง Pico ตัวนี้เนี่ยมีอย.นะคะ เครื่องเนี่ยผ่านอย.เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาตรฐานนะคะ หลังจากที่เราทำการรักษาเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องพักฟื้น ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำนะคะ